ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จุลินค่ะ Arunee Channel นะคะ ซุปเด็ด ซอสโดน ลูกชิ้นปัง วันนี้ Arunee Channel จะพาเข้าไปเที่ยวร้านคุณเเตงสาขาป่าโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมอรุณีลูกชิ้นปลาแล้วก็ซอสเย็นตาโฟเด็ดๆกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะว่าร้านคุณเเตงเป็นไงมั่ง ตามกันมาเลยค่ะ แตงสวัสดีค่ะ Arunee Channel ค่ะ
เย็นตาโฟค่ะ ก็จะมีพิเศษก็เย็นตาโฟต้มยำ แต่ก่อนทำงานโรงงานอยู่ ก็คิดจะมาลงทุนขายเองก็เลยเออ search ดูในเน็ตดูว่ามีลูกชิ้นยี่ห้อไหนที่อร่อย ก็เลยลองดูยี่ห้อนี้ดู ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าประจำก็เยอะ จากอ่างทองจากที่ไหนก็มาแวะกินที่นี่อยุธยายังมากินเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นขาจรประจำจะมาจากที่อื่นเนี่ย แล้วก็จะแวะมากินประจำค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ เนื้อแน่นดีค่ะ
วันไหนไม่เปิดร้านนี่ต้องถามแล้ว เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มจ้า ตรงมาทางบขสแล้วเยื้องๆบขสป่าโมกนิดนึงค่ะ ก็เลี้ยวเข้าตลาดแล้วจะอยู่ตรงข้ามร้าน ยี่สิบ บาทค่ะ ติดริมถนนเลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด สาม หก สาม ศูนย์ เก้า จ้ะ
อยู่ในชามนั้นทำให้สดใส
ซุปเด็ด ซอสโดน ลูกชิ้นปัง
ทั้งซุปทั้งซอสลูกชิ้นก็ปลอดภัย แล้วคุณจะติดใจ
ทานแล้วอร่อยถูกปากให้แวะกลับมาชิมใหม่ค่ะ